สวัสดีค่ะ เอฟ ซี tukta saowsuphan channel นะคะ วันนี้ก็ได้มาสวดมนต์กับอาน้อยที่วัดพร้าวนอกนะคะ ตุ๊กตากับอาน้อยนะคะ
แห่งความหลุดพ้น เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าการสวดมนต์นั้น ก็มีวัตถุประสงค์อีกอย่างหนึ่งเพื่อว่าเพื่อเป็นการ ศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนเพื่อที่จะได้รู้แจ้งแทงตลอดในพระธรรมคำสั่งสอนนั้นๆนั่นจะเห็นได้ว่าการที่เราสวดมนต์เนี่ยมีวัตถุประสงค์ต่างกันแล้วแต่ว่าใครจะสวดมนต์ต้องการอะไร สวดมนต์เพื่อต้องการ กำจัดบรรเทาปัดเป่าทุกภัยไข้เจ็บของตนเอง สวดมนต์เพื่อเป็นการศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนสวดมนต์เพื่อเป็นการเสริมสร้างให้ตนเองนั้นเกิดมีสมาธิ ในจิตใจของตนเองอันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์ของการสวดมนต์โดยทั่วๆไปเพราะฉะนั้นแล้วการสวดมนต์เนี่ย ดังที่ถามกันว่าสวดมนต์กันไปทำไมทำไมต้องสวดมนต์เนี่ยก็แล้วแต่ว่าคนที่สวดมนต์นั้นเขาต้องการอะไรแล้วก็สวดไปทำไม ดังที่ได้พูดไปแล้ววัตถุประสงค์ของการสวดมนต์มีหลายๆอย่างทีนี้พระพุทธมนต์ที่เราสวดนั้น เป็นบทสวดมนต์ดังที่ได้กล่าวไปว่ามีอยู่สองประเภทหนึ่งเป็นพระสูตรก็คือเป็นพระดำรัสขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยตรง สองเป็นพระปริตรก็คือเป็นคาถาสำหรับเครื่องป้องกันต้านทาน สิ่ง ไม่ดีไม่งามต่างๆนานาทั้งสองประเภทนี้ถือว่าเป็น บทสวดมนต์ที่ใช้สวดกันโดยทั่วไป การสวดมนต์นั้นถามว่ามีมาตั้งแต่ไหน ก็เริ่มมีมาตั้งแต่สมัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าพระไตรปิฎกที่เราได้อ่านที่เราได้ศึกษากันอยู่ทุกวันนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไง ในสมัยก่อนนั้นไม่มีการจดไม่มีการบันทึกไม่มีการเขียน เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แสดงธรรมแก่พระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งคณะใดคณะหนึ่ง พระภิกษุเหล่านั้นก็จะจดจำพระธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็นำเอาไปท่องไปบ่นไปสาธยายเรียกว่าเป็นการสาธยายแล้วก็เป็นกิจวัตรของพระภิกษุโดยทั่วไป ว่าจะต้องมีการสาธยาย พระธรรมคำสั่งสอนเป็นการจดจำพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาเรียกว่าเป็นวิธีของมุขปาฐะ คำว่ามุขปาฐะก็หมายความว่าเป็นการสวดด้วยปากแล้วก็จำให้ขึ้นสวดให้จำจนขึ้นใจ บทพุทธมนต์อันนี้หรือว่าบทพระธรรมคำสั่งสอนอันนี้ก็นำเอาไปสวดแต่ละคณะแต่ละที่ คณะสงฆ์ในสมัยก่อนนั้นในสมัยครั้งพุทธกาล ท่านจะอยู่กันและก็ศึกษากันเป็นคณะเช่นคณะของพระสารีบุตรจะศึกษา เกี่ยวกับเรื่องของพระอภิธรรม คณะของ พระอุบาลีก็จะศึกษาในเรื่องของ พระวินัย คณะของพระอานนท์ก็จะศึกษาในเรื่องของพระสูตรเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าพระไตรปิฎกทั้งพระวินัยพระสูตรทั้งพระอภิธรรมทั้งสามประการ ก็จะมีภิกษุแต่ละคณะแต่ละคณะ ได้มีการท่องบนเล่าเรียนแล้วก็จดจำสืบต่อกันมาจนกระทั่ง
สวดมนต์จบก็ พากันมาถ่ายรูปไว้นะคะ เก็บความทรงจำดีๆไว้นะคะ ภาพและคลิปนี้ถ่ายไว้เมื่อสี่ปีที่แล้วนะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวา สองศูนย์หนึ่งเจ็ด นะคะ ปี หกศูนย์ นะคะ เป็นการสวดมนต์ข้ามปีนะคะ ที่วัดพร้าวนอกค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม tukta saowsuphan channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ